ทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าจากที่เขาเปลี่ยนแปลงจาก scb เป็น scbx เนี่ยนะครับทำไมราคาหุ้นถึงพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในโลกการเงินด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEKFIN Financial Talk นะครับรายการด้านการเงินที่นำเรื่องราวในตลาดหุ้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนจะเข้าเรื่องนี้นะครับผมก็อยากพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับตัว DeFi ก่อนนะครับหรือชื่อเต็มของเขาเนี่ยคือ Decentralized Finance นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเข้ามีบทบาทในอนาคตในโลกการเงินอย่างมากครับเขาทำหน้าที่อะไรครับเขาสามารถที่จะฝากถอนโอนหรือกู้เงินยืมเงินเนี่ยนะครับผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น Decentralized Finance โดยไม่ต้องผ่านธนาคารเลยนะครับหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าในอนาคตเนี่ยครับธนาคารจะไม่มีจุดยืนครับในเมื่อมี DeFi เข้ามาเป็นแพลตฟอร์มเป็นตัวกลางเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่เข้ามา disrupt ในกลุ่มของธนาคารนะครับเพราะฉะนั้น scb เขามองเห็นถึงเรื่องตรงนี้นะครับเขาก็เลยที่ต้องการปรับตัวนะครับจากเดิมเนี่ยที่เป็นธนาคารนะครับก็พยายามที่จะลดบทบาทของธนาคารลงนะครับแล้วก็กระจายออกไปเป็นรูปแบบแพลตฟอร์มที่เป็นด้านพวกเอ่อดิจิทัลมากขึ้นนะครับเช่นอย่างมีบริษัทลูกที่เป็น Token X เนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะออกโทเค็นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงจากสินทรัพย์ที่สภาพคล่องต่ำนะครับเช่นพวกอสังหาที่ดินอะไรเหล่านี้นะครับมาเป็นในรูปแบบโทเค็นดิจิตอลนะครับเราก็สามารถโอนเปลี่ยนสิทธิ์กันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับหากทุกคนนึกไม่ออกนะครับว่าการ disrupt เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็อยากให้นึกถึงในกลุ่มของตัวโทรศัพท์ครับเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้โนเกียถูกไหมครับหรือเป็นรุ่นที่เป็นกดหมายเลขหนึ่ง สามถึงเก้าอะไรเงี้ยครับแต่หลังจากที่สมาร์ทโฟนออกมาแล้วเนี่ยครับกลุ่มที่เป็นโทรศัพท์รุ่นรุ่นเก่าเนี่ยก็ยอดขายตกลงนะครับคนก็เริ่มเปลี่ยนเทรนด์ไปในกลุ่มของสมาร์ทโฟนมากขึ้นนะครับบริษัทไหนที่ยังมั่นใจใน product ตัวนี้อยู่นะครับเขาจะถูก disrupt ทำให้เขาเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงถดถอยนั่นเองเพราะฉะนั้นการปรับตัวของ scb ครั้งนี้ผมมองว่าเป็นการปรับตัวที่สำคัญนะครับในการสร้าง S-curve ใหม่ต่อไปซึ่งการปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่ตรงนี้นะครับก็แบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือตัวธุรกิจที่ยังเป็นธนาคารตัวนี้ยังคงอยู่นะครับเพราะว่ายังมีกลุ่มลูกค้าหลายกลุ่มถูกไหมครับในประเทศเราเนี่ยที่ยังต้องใช้ธนาคารอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็ยังคงอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกเป็นหลายปีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือส่วนที่สองคือเรื่องของ FinTech นะครับหรือที่เป็นเทคโนโลยีทางด้านการเงินนั่นเองครับ ซึ่งเขามีนโยบายนะครับเปลี่ยนจากการที่เขาเป็นแบงค์ธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลุ่มของ FinTech นะครับหลายๆบริษัทย่อยนะครับก็จะเพิ่มทำให้เขาเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นนะครับรวมถึงการที่เขาเป็นตัวกลางหรือเป็น Centralized Finance เนี่ยครับเขาจะเปลี่ยนในรูปแบบเป็นแพลตฟอร์มให้คนเข้ามาใช้บริการกันมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามองว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะสามารถขยายฐานลูกค้าจากเดิมเนี่ยที่เป็น local นะครับประมาณหกเอ่อประมาณสิบหกล้านคนนะครับเปลี่ยนไปเป็นระดับภูมิภาคซึ่งจะเข้าถึงลูกค้าถึงสองร้อยล้านคนเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างธุรกิจในกลุ่ม FinTech ของเขานะครับหลักๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Robinhood นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เข้าใช้งานกันแล้วนะครับหรือก็จะมีในส่วนของ Token X นะครับก็คือการที่จะเปลี่ยนจากสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำเนี่ยนะครับมาเป็นในรูปแบบโทเค็นดิจิตอลนะครับหรือว่าเป็น Data X นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น center นะครับในการดูแลเรื่องข้อมูลของกลุ่มทั้ง scbx เลยนะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษาในกลุ่มของธุรกิจของเขาต่อนะครับ ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเป้าหมายในการเติบโตของเขาเนี่ยก็คือมี Market Cap ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ ปัจจุบัน scb เนี่ยมี Market Cap ประมาณ สี่แสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปคำนวณเป็นราคาหุ้นออกมานะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อหุ้นเลยนะครับ ถามว่ามันจะโต growth เยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็พยายามจะคิดว่ามีเหตุผลอะไรที่สนับสนุนในเรื่องของทฤษฎีตรงนี้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวตลาดเดิมที่เป็นกลุ่มแบงก์เนี่ยยังเป็น Red Ocean นะครับก็คือมีการแข่งขันที่สูงมากเลยนะครับ จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงอะไรเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะแข่งขันกับธนาคารอื่นๆนะครับ แต่ว่ากลุ่มฟินเทคตรงนี้นะครับ ที่เขาไปเริ่มธุรกิจใหม่ตรงนี้ยังเป็น Blue Ocean อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะครับ สองครับ scb เนี่ยเขาก็แข็งแกร่งในด้านเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะต้องเผาผลาญเงินค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาในเรื่องการเงินเท่าไหร่นะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับเขาก็มีความเก่งในด้านการระดมทุนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นำพวกธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยเข้าไปจดทะเบียนระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยครับ มันก็ยังเป็นเรื่องที่ถนัดสำหรับเขาด้วยนะครับ และการเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพโดยใช้พวกฟินเทคพวกนี้นะครับคือมันจะมีการ growth ค่อนข้างสูงนะครับ มันจะไม่เหมือนธุรกิจเอ่อสมัยก่อนนะครับ ที่ถ้าคุณอยากจะขยายสาขา อยากจะมีรายได้เพิ่มเท่าตัวคุณก็ขยายสาขาเพิ่มไปสิ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่า ตัวพวกกลุ่มที่เป็น ฟินเทค อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี economy of scale สูงนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับห้า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบ หรือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับร้อยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการเติบโตแบบ exponential คือ S curve ใหม่ของบริษัทเลยนั่นเองครับ และข้อที่สี่ครับก็คือความคล่องตัวนะครับในการเข้าถึงลูกค้าแต่ละประเทศนะครับ คือการที่เป็นสถาบันเดิมเนี่ยนะครับจะต้องเปิดสาขาในไทย เปิดสาขาในพม่าในลาวอะไรเงี้ยครับที่จะต้องการที่ขยายไปต่างประเทศเนี้ยแต่ว่าพอเป็นฟินเทคเนี่ยครับด้วยความที่มันเป็นเป็นโลกออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเข้าไปถึงลูกค้าต่างประเทศอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการที่เราต้องไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ การที่ขยายฐานลูกค้าจาก สิบหก ล้านเป็น สองร้อย ล้านเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับ นี่ก็อาจเป็นโอกาสในการลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารครั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยสนใจดูในกลุ่มธนาคารเลยนะครับ แต่ว่าการลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากฟังคลิปนี้จบดูคลิปผมจบแล้วเนี่ยก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังผมอย่างเดียวแล้วคิดว่าเอ้ยมันดีจริงๆเลยนะครับเราต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับว่าเอ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็วิเคราะห์จากข้อมูลที่เราเห็นกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องผมเนี่ยก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ